สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่รายการโทรทัศน์ภาษามือสำหรับทุกคน Deaf Channel ค่ะ ดิฉันตั๊ด ดุจวสาบุญยประเวศ พิธีกรประจำรายการค่ะ รายการของเราได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจาก กสทช. True Vision มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยค่ะ ช่วงแรกของวันนี้ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปรับชมบรรยากาศของงาน การประชุมเชิงปฏิบัติการ เรื่องแนวทางการพัฒนาศักยภาพ ล่ามภาษามือ ซึ่งจัดขึ้นนะคะเมื่อวันที่ 11-12 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรม Prince Palace มหานาคค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็จัดขึ้นเพื่อให้ล่ามภาษามือนะคะ มาพบปะพูดคุย และแลกเปลี่ยนความรู้นะคะ ความคิดเห็นเชิงวิชาการ ไปรับชมกันในช่วง Deaf News ค่ะ
จากความรู้สึกที่ได้มาในงานพัฒนาศักยภาพล่ามภาษามือในครั้งนี้นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเหมือนกับการได้รวมครอบครัว เพราะว่าเราทุกคนอยู่ในวงการเดียวกัน แล้วก็ได้มาเจอหน้ากัน เป็นการวางแผน การคิดค้น แล้วก็การหาแนวทางในการพัฒนาล่ามภาษามือ ซึ่งจะเป็นนิมิตหมายอันดีในการพัฒนางานของเรานะคะ
ความรู้สึกที่มางานนี้ครับก็รู้สึก ดีใจนะครับที่ได้เห็น การพัฒนาเรื่องของงานล่ามภาษามือในเมืองไทยอีกก้าวหนึ่งนะครับว่าได้มีทิศทางเป็นอย่างไร แล้วก็มีการรวมตัวล่ามภาษามือทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำให้เห็นว่าประเทศไทยเราก็ยังมีศักยภาพ แล้วก็มีทิศทางที่จะพัฒนางานล่ามภาษามือไปข้างหน้านะครับ อีกอนาคตครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นครั้งประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งนะครับ ที่ได้บันทึกไว้ว่า เราได้มีการขับเคลื่อนกระบวนการในการพัฒนางานล่ามภาษามือในประเทศไทยนะครับ
ถือว่างานนี้เป็นงานที่สำคัญมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะนอกจากจะเป็นการรวมตัวของผู้ที่มีวิชาชีพเป็นล่ามภาษามือเหมือนกันแล้ว ยังเป็นการเปิดโอกาสให้ล่ามภาษามือนะคะ ได้ต่อสัญญาการจดแจ้ง โดยการแนบหลักฐานนะคะส่งภายในงาน นอกจากนี้ยังเป็นการพัฒนาศักยภาพของล่ามภาษามืออีกด้วยค่ะ ต้องขอขอบคุณสำนักส่งเสริมศักยภาพและสิทธิ และสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้น ดิฉันเป็นคนหูหนวกก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่มีการจัดงานที่เกี่ยวข้องกับเราค่ะ ช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกับผู้บุกเบิกศาสตร์ใหม่ ของการรักษาเด็กพิการทางการเคลื่อนไหว โดยมูลนิธิ Sign Movement กับโปรแกรม Vojta Therapy มูลนิธินี้คืออะไร และโปรแกรม Vojta Therapy จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในช่วง Deaf Talk ค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วง Deaf Talk ของวันนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกับมิสเตอร์วอเตอร์ลีนะครับ ประธานมูลนิธิ Sign Movement นะครับ แล้วก็คุณกรวราอัศวะลาภนิรันดรนะครับ กรรมการมูลนิธิ Sign Movement เช่นเดียวกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากให้ท่านมิสเตอร์วอเตอร์ลีนะครับ พูดถึงมูลนิธิ Sign Movement ครับ
มูลนิธิ Sign Movement ก่อตั้งปี 2010 นะครับ ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 3 นะครับ
ครับผม
คือเรามี 4 วัตถุประสงค์
ครับ
วัตถุประสงค์แรกอย่างนี้ก็คือเพื่อเด็ก พิการด้านการเคลื่อนไหวนี้สู่ชีวิต อิสระเสรีดังนั้นนะก็คือทำอย่างไรให้เด็กอย่างนี้ไม่ต้อง <coughs> พึ่งพาอาศัยใดๆเลยโดยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ วัตถุประสงค์ที่2อย่างนี้ก็คือว่า พ่อแม่ผู้ปกครองของด้านของคนเด็กพิการนี้ คือบรรยาย เผยแพร่สืบทอดวิชาการบริหารดูแลรักษาเด็กพิการที่วิธีที่ถูกต้อง ที่ยอมรับความจริงแต่ไม่ได้ยอมแพ้
ครับ
วัตถุประสงค์ที่3อย่างนี้ก็เป็นสะพานการเชื่อม ระหว่างประเทศที่พัฒนาแล้วก็คืออย่างเช่นประเทศเยอรมันอเมริกาอย่างนี้นะฮะ เรื่องด้านการเคลื่อนไหวการดูแลวิชาการดูแลรักษาเด็กพิการด้านการเคลื่อนไหวนี้จากประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเข้าสู่ประเทศบ้านเราและให้ประเทศไทยเนี่ยได้เป็นศูนย์กลาง ของวิชานี้และเผยแพร่ต่อไปยังทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับวัตถุประสงค์ที่4ก็คือให้คนไทยทั้งหมดเนี่ย
อืม
ได้เข้าใจถึงว่าเห็นด้วยถึงว่า รู้จักถึงว่าความพิการอย่างนี้จริงๆแล้วแม้กระทั่งความพิเศษอย่างนี้ไม่เชิงเลยแค่เป็นอีกเรื่องหนึ่งของชีวิตของเรา ปกติ
อืม
เท่านั้น
พูดถึง Vojta therapy นะครับอยากให้คุณกรวราเนี่ย ช่วยพูดถึงศาสตร์ใหม่นี้ว่าเป็นการรักษาความพิการของคนเคลื่อนไหวอะครับทางการเคลื่อนไหวมันเป็นมีความเป็นมายังไงครับ
ค่ะในส่วนของตัว Vojta Therapy เองเนี่ยคือค้นพบโดย Professor Vojta
ครับ
ซึ่งเป็นที่แพร่หลายในประเทศแถบเช็กและก็ประเทศแถบยุโรป ทางแถบนั้นไป ซึ่งตัวเนี้ยเขาใช้กันมานาน โดยการที่เขาเชื่อมั่นว่าการนวดกดจุดแต่ละจุดเนี่ยเป็นการกระตุ้นให้สมองรับรู้ว่าการ
อืม
pattern การเคลื่อนไหวที่เป็นปกติเนี่ยเป็นแบบนี้แล้วเด็กก็จะได้รับการเรียนรู้ว่าโอเคพอเขากดปุ๊บจากการที่เขาสมมติว่าคนที่มี spastic คือแบบเหมือนกับเกร็งภาวะเกร็งเขาจะมีภาวะที่ท่าเขาจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดสมมติพอกดจุดปุ๊บเนี่ยคือมันเป็นระบบอัตโนมัติของร่างกายว่ามันจะต้องผ่อนคลายออกมาเพราะฉะนั้นคือเขาก็จะจำ
อืม
pattern แบบนั้นแล้วก็จะกลับมาสู่ปกติได้เร็วซึ่งตัวของ
อืม
ตัว เขาเรียกว่าอะไรจุดเด่นของตัวศาสตร์ตัวนี้เนี่ยคือมันสามารถที่จะตรวจพบตั้งแต่เด็กที่จะแบบแบเบาะแรกเกิดอะไรเงี้ยจะสามารถตรวจพบได้เลยซึ่งมีข้อดีในการที่เราจะเข้าไปรักษาเด็กเนี่ยจะทำได้รวดเร็วขึ้นแล้วในตัวศาสตร์ตัวนี้เองเนี่ยทาง
อืม
Professor Vojta ก็เชื่อมั่นว่าถ้านักกายภาพทำได้ถ้าหมอทำได้พ่อแม่ก็ต้องทำได้เหมือนกัน
อืมอืม
ซึ่งตัวเนี้ย มันเป็นการสอนนักกายภาพเพื่อที่ไปสอนพ่อแม่อีกที ซึ่งจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอเวลาเรานักกายภาพเรียนจบแล้วสอนพ่อแม่แล้วเนี่ยโจทย์ของนักกายภาพที่จะต้องดูแลเด็กเป็นร้อยเป็นพันเพราะว่าผู้พิการเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งตัวเนี้ยคือถ้าเกิดสมมติว่าเราให้พ่อแม่หรือผู้ที่ดูแลเด็ก
อืม อืม
ซึ่ง
ที่ใกล้ชิด
ในประเทศไทยเนี่ยคือข้อดีก็คือว่าอยู่เป็นแบบ extended family คืออยู่เป็นครอบครัวใหญ่
อืม
อยู่ด้วยกันหลายคนเพราะฉะนั้นคือมีคนที่จะช่วยดูแลเด็กค่อนข้างเยอะ
สามารถช่วยเหลือกันได้
ใช่เด็กก็จะได้รับการดูแลที่ค่อนข้างจะสม่ำเสมอ
อืมอืม
มากกว่าที่เราจะไป โยนให้นักกายภาพดูแล ค่ะแล้วก็คือความพัฒนาของเด็กเนี่ยก็จะเร็วขึ้น
อืม
ค่ะแล้วก็พ่อแม่ก็จะมีกำลังใจมากขึ้น ค่ะเด็กก็จะช่วยเหลือได้ตัวเองได้ดีขึ้นไม่ได้ต้องมาเป็นภาระของคนดูแล
ผมทราบมาว่าทั้งสองท่านเนี่ยก็มีประสบการณ์กับโปรแกรมนี้ด้วย Vojta Therapy เพราะว่ามีคุณลูกใช่ไหมครับที่กำลังได้รับการดูแลอยู่อยากถามประสบการณ์นิดนึงเป็นไงบ้างเดี๋ยวมาถามคุณวอเตอร์ก่อน
ก็ดีถึงจะเรามีการเซ็นมูลนิธิมีการเซ็น MOU กับ
โควต้า
Vojta Society หมายความว่าศูนย์กลางของ
อืม
Vojta นี้ที่ประเทศเยอรมันดังนั้นเราก็จะเป็นผู้แทนของ
ครับ อ๋อ
ศาสตร์ของ Vojta Therapy นี่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะฮะก็เลยก็เป็นหน้าที่ของเราการสืบทอดต่อไปที่จะเผยแพร่วิชานี้นะครับ
อ๋อ อืม ครับ
ได้ดีได้ดีได้ดีครับทั้งลูกชายของผมและลูกสาวของคุณบ๊วยอย่างนี้ก็ได้รับรักษาของวิชา Vojta นี้จนถึงได้มีวันนี้ได้ น้องชายลูกชายของผมนี่ก็ได้เดินจะบอกว่าเกือบจะได้ปกติครับ
วิ่งได้ด้วย
วิ่งได้ด้วย
ไม่ใช่เฉพาะเดิน
อ๋อ เรียกได้ว่านี่ก็เป็นการค้นพบศาสตร์ใหม่นะครับในประเทศไทยก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ มีลูกพิการทางการเคลื่อนไหวนะครับก็สามารถมาเรียนรู้ศาสตร์นี้หรือว่าลองหาข้อมูลได้ดูนะครับสำหรับ Vojta Therapy วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับมิสวอเตอร์ลีนะครับแล้วก็คุณกรวราอัศราภิรันดรนะครับจากมูลนิธิ Sign Movement นะครับสวัสดีครับ
ครับ ยินดีครับ
คุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจในโปรแกรม Vojta Therapy หรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ Deaf Land แดนไทยวันนี้นะคะ น้องฝนจะพาเราไปเที่ยวที่ไหน คุณผู้ชมพอจะเดาออกไหมคะ หากยังเดาไม่ถูกและไม่อยากรีรอ เราก็ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง Deaf Land แดนไทย ดิฉันฝนรัชนีคงโนนกอก รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆทั่วไทย สำหรับวันนี้เราจะพากันไปที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ซึ่งจังหวัดนี้มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน คุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปชมกันค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ที่นี่คือจังหวัดนครปฐม อยู่ใกล้แค่นี้เองค่ะ สถานที่แรกที่ดิฉันจะพาคุณผู้ชมเที่ยวชม คือวัดพระปฐมเจดีย์ ราชวรมหาวิหารค่ะ ที่นี่เป็นที่ตั้งของปูชนียสถานที่สำคัญของไทย นั่นก็คือ พระปฐมเจดีย์ ซึ่งมีท่าภาษามืออย่างนี้ค่ะ ภายในวัดจะมีอะไร เข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนี้คือ องค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ ซึ่งเป็นพระเจดีย์องค์ใหญ่ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าไว้ภายใน พุทธศาสนิกชนทั่วทุกมุมโลกต่างพากันมาสักการะค่ะ
ลองทำดูสิ หูดี
น้องคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนจะมาสอนภาษามือคำว่า พระปฐมเจดีย์ ฝนจะสอนให้น้องเขานะคะ พระปฐมเจดีย์ ลองทำอีกครั้งนะคะ พระปฐมเจดีย์ คราวนี้น้องลองทำให้คุณผู้ชมทางบ้านดูด้วยนะคะ พระปฐมเจดีย์ เก่งมากๆค่ะที่วัดแห่งนี้นอกจากมีองค์พระปฐมเจดีย์แล้ว ยังมีพระพุทธรูปที่อยู่ด้านหลังนี้คือ หลวงพ่อพระร่วง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า พระร่วงโรจนฤทธิ์ค่ะพระพุทธรูปองค์นี้เคยชำรุดทรุดโทรมมาก แต่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 โปรดเกล้าให้สถาปนาขึ้นใหม่ แล้วเสร็จเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2458 ค่ะเราได้เยี่ยมชมภายในวัดพระปฐมเจดีย์เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปฝนจะพาไปที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย ซึ่งจัดแสดงหุ่นเกี่ยวกับเรื่องราวศิลปวัฒนธรรมไทย สำหรับเยาวชนและผู้ที่สนใจค่ะ เราไปชมพร้อมกันดีกว่าค่ะ เรามาถึงกันแล้วนะคะ ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย โดยผู้ริเริ่มสร้างหุ่นที่นี่ขึ้นมาคือ อาจารย์ดวงแก้ว พิทยากรศิลป์ ซึ่งท่านได้ใช้เวลาทดลองทำหุ่นขี้ผึ้งมานานกว่า 10 ปีค่ะ จนในที่สุดก็สามารถทำได้สำเร็จ แล้วก่อตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์เมื่อปี 2525 คุณผู้ชมตามฝนเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ไม้ขีดนี่จุดติดไหมนะ แต่ไม่จุดดีกว่าค่ะ คุณลุงทำอะไรกันอยู่คะ น่าเสียดายจริงๆที่หมดเวลาลงแล้ว แต่สัปดาห์หน้าเราจะมาชมกันต่อค่ะ ต้องรอติดตามกันนะคะ Deaf Land แดนไทย สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือความสนุกสนานของ Deaf Channel ในวันนี้ค่ะ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ จังหวัดที่พิธีกรพาไปเที่ยวในวันนี้ คือจังหวัดใดระหว่าง 1 นครปฐมหรือ 2 นครสวรรค์ค่ะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ทราบคำตอบที่ถูกต้อง สามารถส่งคำตอบมารุ้นรับของรางวัลจากเรา ซึ่งของรางวัลก็คือกระเป๋าผ้าลายช้างไทยค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์ จังหวัดที่พิธีกรพาไปเที่ยวในวันนี้คือจังหวัดใด 1. นครปฐม 2. นครสวรรค์ ทราบคำตอบแล้วร่วมสนุกกับทางรายการได้ง่ายๆ เพียงส่ง SMS คำตอบที่ถูกต้องมาที่เบอร์ 0827224900 ทางรายการจะติดต่อกับผู้ที่ตอบถูกท่านแรก รับไปเลยของรางวัลจากทางรายการ เฉลยคำตอบจากสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่า ละครโทรทัศน์คนหูหนวกที่นำเสนอในช่วง Deaf Talk มีชื่อเรื่องว่าอะไร 2. ฟ้าสลับรุ้ง ผู้ที่ตอบถูกท่านแรกคือ คุณกัญญาพรดีแก้ว จากกรุงเทพมหานคร ทางรายการจะส่งของรางวัลไปให้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ดิฉันต้องขอแสดงความยินดีกับ Thai Deaf TV ที่ก่อตั้งมาครบ 3 ปีแล้วนะคะ สถานีโทรทัศน์ Thai Deaf TV เป็นผู้ผลิตและสร้างสรรค์รายการ Deaf Channel ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่มามอบคำอวยพรให้เชิญรับชมเลยค่ะ
ถึงเวลาที่ การดำเนินงานของสถานี Thai Deaf TV มาถึงโอกาส 3 ปีแล้ว เป็นโอกาสที่ เราได้ทำงานกันอย่างเข้มแข็ง แล้วก็เป็นทีมงานที่ทรงประสิทธิภาพนะครับ การทำงานตรงนี้ผมก็คิดว่ามันจะส่งผลดีจากทุกๆด้านทั้งด้านตัวของผู้ผลิตเองและกลุ่มผู้ที่รับข้อมูลข่าวสาร ดังนั้นในโอกาสที่ครบ 3 ปี ผมก็คิดว่า จากผลแต่สิ่งที่เราทำดีๆกันมาทั้งหมดทั้งมวลทั้งทางด้านจิตใจทั้งด้านการทุ่มเทแรงกายแรงสมองพลังงาน ในส่วนของการร่วมมือร่วมใจ จะส่งผลให้ทุกคนในทีมงาน ของ Thai Deaf TV มีความสุขนะครับ แล้วก็ทำอะไรก็ต่อไปในอนาคตก็คิดว่าจะเป็นแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์กับทั้งตัวเองสังคมและประเทศชาติ ผมขอให้ผลงานอันนี้เข้าไปอยู่ในความทรงจำของพวกคุณทุกคนนะครับ ของทีมงานทุกคน แล้วก็ของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนให้กันช่วยในการช่วยกันผลักดันให้รายการดีๆ แบบนี้อยู่มาจนครบ 3 ปี โอกาสดีๆ อย่างนี้ผมขอแสดงความยินดีและชื่นชมกับทุกๆท่านด้วยนะครับ
คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากร่วมสนุกหรือแนะนำติชมรายการ สามารถติดต่อมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ มีทั้ง Facebook และอีเมลค่ะ วันนี้เวลาของรายการ Deaf Channel หมดลงแล้ว คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้ 2 ช่องทางนะคะ นั่นก็คือทาง TNN 2 True Vision ช่อง 8 และทาง www.youtube.com/thaideaftv ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ กสทช. True Vision มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย ที่ให้การสนับสนุนรายการ พบกันใหม่ครั้งหน้า และดิฉันจะกลับมาพร้อมกับสาระน่ารู้กับรายการโทรทัศน์ภาษามือสำหรับทุกคน Deaf Channel สวัสดีค่ะ